นี้ ทุกอย่างมันเข้ามือเข้าเขาไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันกับพี่กำนันของเราเลยนะคะ พี่จุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย
สวัสดีครับไอครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่จุ้ย
ครับผม
เสียงอ่อนหวานก่อนที่เราจะ weekend long weekend ยาวๆ หยุดอีกแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม
หยุดบ่อยมากเลยอ่ะ หยุดยาวตลอดเลย พี่จุ้ยมาอัปเดตหน่อย แผนตอนเนี้ย TFEX ของเราที่พี่จุ้ยกำลังเปิดหน้าจออยู่ตรงนี้เนี่ย คนสามารถ ถืออะไรข้ามได้ไหมหรือ มีมุมมองยังไงบ้างพี่
ถือข้ามได้เลย
ถือว้าว ถือข้ามเลยนะ ถือฝั่งไหนคะ
ฟังลองสิครับ
นี่ <laughs> เราลองตีมพี่จุ้ยเราลองมาตลอดทุกช่วงอยู่แล้ว
ใช่
มา
ก
ถือ็กล่องค่ะ
ใช่ใน time frame daily เนี่ย stop อยู่ที่765จุดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยปิดแถวแถวบริเวณตรงเนี้ยนะฮะคือ ปิดสูงกว่า781เนี่ยนะครับมันจะทำให้ จุด stop เนี่ยมันยกขึ้น ของ daily นะจะยกไปอยู่ที่781
อืม
นะครับ
ค่ะพี่
ซึ่ง
781
ตอนนี้ 4:15 แล้วไม่น่าจะมีอะไรพลิกมั้งมันคง น่าจะปิดสูงกว่า781นะครับ
อืม
แล้วก็ถือต่อไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ ก็
ส่วน
ได้มีโอกาสยก
ครับ
stop น่ะ ถูกไหมคะพี่
ใช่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 
ทรงกราฟอย่างสวยอ่ะอันนี้กราฟลาย60 นาทีใช่ไหมคะ
ส่วนใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
มันมีจังหวะที่หลุด stop 781ตรงนี้เป็น stop
ค่ะ
คือ781ใครปิดไปแล้วพอโดน stop แนะนำนะฮะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ว้าวณตอนนี้เรา
คือ
เปิดได้เลยไหมคะ
เปิดฮะเพราะว่ามันเบรก7778คือ สั้นๆเล็กๆตรงเนี้ย เราวัดกันตรง นี้778เพื่อกลับไปเปิดลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็พอเปิดลองเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจราคานะครับว่าโอ้โหต้นทุนกลับแพงนู่นนี่นั่นนะครับสนใจว่าเฮ้ยพฤติกรรมมันกลับมาอยู่ในร่องในรอยเหมือนเดิม แล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็กลับมาเปิดลองแล้วก็stop ก็จะเป็น775
ค่ะ
มันก็คือชุดตรงนี้แหละ อืม ครับ
775 stop loss 775นะ ก็เรียกว่าโอกาสที่จะ break ทำ new high ล่ะคะพี่ อาทิตย์หน้ามีโอกาสเห็นเลยไหม
ก็ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้ เพราะว่าเดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเขาจะมีเจรจาเพิ่มเติมเนี่ยสหรัฐกับจีน
ค่ะ
ซึ่งมันน่าจะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะ ครับ
มีเจรจาจีนอ๋ออันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นโมเมนตัมไปทางฝั่งบวกนั่นเองนะคะ
ใช
โอ่เคสำหรับตัว TFEX นี่คือแผน TFEX แล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกราฟราย day นะคะหรือว่าใครที่เป็นสาย trading กราฟราย 1 ชั่วโมงครบเลยนะคะ ดูในส่วนของตัวฝั่งทองกันนิดนึงค่ะพี่จุ้ย
ทองคำนะฮะก็
ค่ะ
ยังสวิงไปสวิงมา
ครับผม
นะครับ เราดู time frame 4 ชั่วโมงดีกว่า เพราะว่า daily เนี่ยเรา เฉยๆนะ time frame
ค่ะ
4 ชั่วโมงเราอยู่ฝั่ง short ครับ stop loss 3356 นะครับ โซนแนวต้านเพื่อการ rebound short นะฮะ 3340
ค่ะ
3375 แต่ไม่รู้ว่าจะ rebound ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วน จุด take profit ทางด้านล่าง 3270 3305 ครับผม
TP 3270 3305นะคะอันนี้เป็นแผนทองนะครับ
ครับ
โอเคค่ะขอดูตัวค่าเงินนิดนึงค่ะพี่
ค่าเงิน เอาตัวไหนดี
เอาตัวค่าเงินบาทก่อนเลยค่ะ USTB
ดอลลาร์บาทเนี่ย ทั้งวันไปทำ high แถวๆ3319 แล้วก็ย่อลงมาล่าสุด 3299 นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เราอยู่ขา short
ค่ะ
stop loss ของ ดอลลาร์บาท 3349
ค่ะ
แล้วก็ trailing stop 3297 ซึ่ง ต้องรอปิดแท่งนะฮะ อันนี้มันยังไม่ปิดแท่ง อาจจะไม่โดนก็ได้ครับผม
ค่ะ อืม
ครับ
อืมโอเคแล้วขอตัวค่าเงินเยนค่ะ
ดอลลาร์เยน
ใช่แล้วคน สองตัวนี้จะเป็นสองตัวที่คนดูเยอะสุดถูกไหมคะพี่
ใช่ ดอลลาร์เยนก็อยู่ฝั่ง long ครับผม stop loss 142.35 ครับ
อันนี้ค่าเงินเยนนะคะ เป็นทางฝั่ง long นั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของตัวหุ้นบ้างพี่จุ๋ยเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนพี่จุ๋ยมีเปิดมาดูหลาย ๆ ตัวเนี่ยแหละว่า JMT MTC CPF ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้พี่จุ๋ย ดูว่าจากสไตล์พี่จุ๋ยอย่างเงี้ย ถ้าเรากรองเหลือเพียงสักตัวหรือสองตัวอย่างเงี้ยพี่จุ๋ย ตัวไหนในดวงใจมากที่สุดได้ไหมคะ
มันก็ต้องเอาตัวใหม่ๆ คือแถวบนเนี่ย สักพักหนึ่งละ
ใช่ใช่เพราะแบบหลายตัวมันขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วเราอาจจะไม่ได้เปรียบในเชิงราคาเนาะพี่จุ๋ยอืม
ใช่ ถ้าแถวล่าง ถ้าเอาแบบ ตรงสเปค
ค่ะ
นะฮะ แล้วฟอร์มตัวดีเนี่ย ก็อาจจะเป็นนี่แหละ ปิโต
อ่าหุ้นแถวล่างตรงสเปคฟอร์มตัวดีชอบมากเลยอ่ะ
เนี่ยชอบตัวนี้มัน volume มันมา แล้วก็ volume ที่มันเพิ่มสูงขึ้นมันมาโซนเขาเรียก
ค่ะ
accumulate ด้วย
อืม
แล้วก็ มันมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าวันนี้เนี่ย มันจะเขาจะสามารถเบรก AMA 200 ด้วย
อ๋อ อ๋อเพราะวันนี้จริงๆปริ่มและรอแค่ราคาปิด confirm ถูกไหมพี่
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ความน่าสนใจของ
เส้น 200มันคือภาพใหญ่ไปเลยสิคะถูกไหมคะพี่
ใช่ เฟสเนี้ยเป็น Accum Phase นะครับ มันมี volume เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง
อืม
ทำไมเราต้องเขียนขึ้นไปข้างบนเนาะข้อที่สอง
ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วพี่เหมือนเราทำแบบ เร็วย้อนกลับ
ข้อที่สองก็ กำลังเบรก MA 200
ค่ะเออ
นะครับ ข้อที่สาม
AMA
มันมีลักษณะของการยกโล
ค่ะ
ยกโล เตรียม break high
ยกโลเตรียม
นะครับ
break high
ใช่ เอา RSI มาเพิ่มหน่อยสิ
อืม
RS อุ๊ย
อุ๊ย
นะ
นี่มันเกิด bullish divergence หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
พูดลอย
นั่นน่ะสิ
บูได
เออ มีบูไดด้วยอ่ะนี่
วินานทีจะเห็นเราไม่ใช่บูไดถ้าไออยากรู้นิดนึงพี่ในเชิงเทคนิคอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นแบบ indicator มันสวนทางกับราคาเนาะความกว้าง กับความแคบของยอดฐานที่มันเกิดบูไดอ่ะ มันมีผลไหมคะว่ามันจะมีพลังในการเกิดมากน้อยแค่ไหนอย่างบางอันเขาบอกฐานสองฐานแคบๆห่างกันแค่ไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืม อันนั้นเนี่ยมันต้องไปพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องตรงเนี้ยในเรื่องของ การ accum ละ คือการสะสมมันใช้เวลาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
accum เนี่ยมันใช้เวลา น่าจะ2 เดือน
อืม
โอ้มันใช้เวลา2 เดือนเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
เชื่อว่าในช่วงระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คนส่วนใหญ่นะ ไม่มีใครสนใจหรอก
อืม
แล้วก็ไม่ซื้อด้วย
ใช่
เออ
เชื่อ
แต่ volume มันดันมีไง เคยนึกสงสัยไหมเฮ้ยเราก็ไม่ได้สนใจเราไม่ซื้อทำไมมันมี
ค่ะ นี่
volume ใคร
ใครเป็นคนเก็บนะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะเดี๋ยวขอเขียนใหม่นะข้อหนึ่ง โซนสะสม accum ข้อสองเมื่อกี้อะไรวะ
ค่ะ volume เมื่อกี้มี accumulate volume ไปแล้ว break AMA
MA MA 200ข้อที่สาม
ค่ะ ยกโล
ยก low กำลังจะ break high ข้อที่สี่
ข้อที่ RSI
bullish div
อืม เลยเป็น ตัวที่พี่รู้สึกว่าน่าจับตามากที่สุดจากที่พี่เห็นในกระดานถูกไหม
ใช่
อืม มา ได้และหนึ่ง <laughs> ได้และหนึ่งนะคะตอนนี้ถ้าเกิดดูค่ะ
คือเอาเป็นว่าถ้าสมมติมันไม่ขึ้นนะก็ลงยากอ่ะ เออ
คำว่าลงยากหมายความว่าพี่มองว่าแถวเนี้ยมันก็โซนยื้ออยู่แถวเนี้ยมานาน
คือถ้าจะลงมันลงไปนานแล้วมันอยู่ตรงนี้2 เดือนอ่ะ
อืมอืม
เออแล้วประเด็นก็คือพวกปิโตอ่ะ
พี่มีจุด ค่ะ อืม
ถ้าจีนโอเคอ่ะกลุ่มปิโตก็จะมาด้วย
อืม
แล้วตอนเนี้ย
โอ
ใช่ไหม้เขาคุยกันน่ะ
ใช่ใช่
สหรัฐกับจีนเขาจะคุยกันน่ะมันไม่น่าจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
โตจะมา ขอจุดที่วาง stop loss ได้ไหมคะพี่เผื่อใครแบบเอ้ยกำลังดูอยู่เหมือนกันพี่จะวาง stop ตรงไหน
stop ถ้าเอา stop ใกล้ๆเนี่ย1660
660
Stop นะ1660แต่ต่อให้หลุดนะ เราสามารถยื้อได้ แล้วก็ถอยไปจนสุดท้ายเลย1420
ด่านฐานเก่าเลย
ฐานเก่าเลยที่เขาแบบฉลับฉลับลงแล้วก็เด้งกลับขึ้นมา
ค่ะ
อืม
อุ้ย ครบเลย อันนี้เป็นวิธี checklist ที่น่าสนใจมากนะทุกคน เพราะว่า เหมือนบางทีเราอยากรู้เนอะว่าตัวที่พี่จุ้ยบอกว่าสวยสวยสวยเนี่ย มันดูยังไง มันตัวไหนที่มันน่าจับตา อันนี้เรา checklist เลย มันมีการสะสม เริ่มเบรกเส้น moving average AMA ยก low มี bull div มันติ๊ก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 ครบทุกข้อแบบเนี้ย มันเลยมีแนวโน้มมีโอกาส
อืม
ถูกไหมคะ
เอ๊ะ มันสวยไปหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะมันสวยไปหรือเปล่า
เริ่มกลัวแล้วใช่ไหมว่าแบบมันถูกต้อง
มัน perfect ไปหรือเปล่า
ดู perfect ไปแล้ว
เออ perfect จังเลย
เริ่มเสียว นานๆทีที่หยอเสียวเพราะว่า
เออนานๆที
ใช่นานๆทีเราจะเห็นว่ามันจะมีหุ้นตัวไหนครบ checklist ทุกตัว
ใช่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 
ถูกไหมอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะได้ลองดูกันนะคะ
ใช่
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะพี่จุ้ย
ครับยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เค้นพี่จุ้ยได้นะคะ